ประชาชนทยอยนำเอาข้าวสารอาหารแห้งมาบริจาคให้กับโรงเรียนมัธยมพุทธเกษตรวัดโนนเมือง ตำบลโนนเมือง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เช่นเด็กยากจน เด็กกำพร้า เด็กที่พ่อแม่แยกทางกัน หรือพ่อแม่ต้องโทษจำคุก ได้มีที่พัก มีที่ศึกษาเล่าเรียนก่อนหน้านี้ค่ะก็มีการนำเสนอข่าวนะคะว่าโรงเรียนเนี่ยขาดแคลนอาหารสำหรับเด็กๆข้าวสารก็เหลือน้อยแทบไม่พอกิน เนื่องจากว่าไม่มีผู้บริจาคเงินช่วยเหลือ จากปัญหาสภาพเศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ล่าสุดก็มีผู้ทยอยนำอาหารมาบริจาค และบางส่วนก็ร่วมโอนเงินเข้าบัญชีพุทธเกษตร เลขที่บัญชีค่ะ สี่ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ ธนาคารกรุงเทพสาขาโนนไทย โรงเรียนแห่งนี้นะคะก็ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาชั้นปีที่สาม มีเด็กนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คน ครู สิบสอง คน มีพระครูศรีวราภรณ์หรือหลวงพ่อเฉลิมเจ้าวาดวัดนน เมืองนั้นเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตในการก่อตั้งค่ะ